สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟกันนะครับ เย่ก็วันนี้ทำเป็นโอราเคิลนะครับ ก็ได้ลองก็เนี่ยคือพวกที่ได้ลองมานะ ที่ยังไม่ทำก็คืออะไรคือ วันที่อัดเนี่ยยังไม่ได้ลอง <laughs> ได้ลองก็จะอัดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นโอราเคิลติงแทงนะครับ ก็เอาจริงๆไอ้ตัวเกรด3เนี่ย มันสามารถเอาจริงๆทั้ง3 2 1เลยนะ มันสามารถไปยัดใส่ใครก็ได้ แต่ว่า เพื่อความคุ้มค่าในการเล่นและจริง ๆ ก็คือยัดใส่ ซึคุเพราะว่ามันเอาจริงๆ คือมัน sup ซึคุนะ แต่ว่ามันแค่ ไม่ได้ขอติดชื่ออะไรเท่านั้นเอง ซึ่งลูกเล่น skill ทั้งหมดมันคือ sup ซึคุโยมินะครับ ก็มา ดูกันเลยดีกว่านะฮะ แน่นอนว่าเล่นเป็นโอราเคิลซึคุ บังคับตัวเริ่มก็ต้องเป็นเหยี่ยวเทพอิจิเบียวชิเนาะเพราะว่ามันต้องเล่นกับเกรด1เกรด2นะนั่นเองนะฮะ ก็ ไรทับจั่ว skill เหมือนกัน แต่ว่าขอติดชื่อก็เลยต้องใช้เป็นอิจิเบียวชินะฮะ แน่นอนว่าคุณพ่อทำเกือบจะหรูของซึคุไว้แล้ว ฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างจะแสบตานั่นเองกับ ซึคุโยมิเกรด3นะครับ 12,000 มี protect skill active Vanguard once per turn counter blast 1ทิ้งมือ1ใบ เลือกการ์ดซึคุโยมิใน soul ไม่เกิน3ใบ จั่วตามนั้น สมมติว่ามี2ก็จั่ว2มี3ก็จั่ว3ถ้าได้จั่ว3ใบ เปิด top deck 5ใบ เอา2ใบแปะ top ที่เหลือเรียงใต้ตามใจชอบนั่นเอง อีก skill หนึ่ง auto Vanguard เหมือนกัน เมื่อ เรา drive check เจอ trigger 2ใบ แถวหน้าบวกหมื่นเท่ากับว่าเวลาก็จะการ์ดให้ซึคุ2ขอ2 drive เข้า สมมติว่ายืน12,000เหมือนกัน ให้20,000มาบอกขอ2ให้25,000ขอ2 drive เข้า เอ้ย25,000เขาบอกว่ามิดแล้วครับ แต่เราไปเช็คเป็น trigger 2ใบ ฝั่งแล้วแถวหน้าจะบวกหมื่นมันจะกลายเป็นตีอยู่ที่43,00042,000เพราะฉะนั้นฝั่งตรงข้ามเวลาเล่นหรือเวลาเจอซึคุโยมิก็ต้องการ์ดเผื่อไว้ ซึ่งมันมีหลาย ๆ ตัวที่ทำให้เหลี่ยมข้างหลังได้อีก อย่างการ boost หมื่น boost บวกพลังบวก shield อะไรได้อีก ซึ่ง3 wave ที่ค่อนข้างน่ากลัวเพราะเรียง top ได้แบบดุๆนั่นเองนะครับ ตัวที่ทำให้ซึคุอ่ะมันดุขึ้นไปจากเดิมก็คือเจ้านี่นั่นเองนะฮะ เป็น การ์ดใบใหม่เนาะหัวหน้าผู้ขับ ผู้รับใช้เทพเจ้าแห่งธนูแสงจันทร์ ซึคุมิโอริ 12,000 มี protect continue จาก trigger zone นะครับ ถ้าเรา drive check ก็จะ นับว่าเป็น trigger เพราะฉะนั้นทำให้ skill sup กับ skill ล่างของซึคุโยมินั่นเองนะฮะ แล้วก็ auto เมื่อการ์ดใบนี้ถูกแสดงจากการ drive check เลือก Vanguard 1ตัวบวกหมื่น แล้วก็สามารถ counter blast 1บวก1 cri ได้ด้วยเท่ากับว่าเป็น critical trigger ที่เสีย1 blast หรือ ก็เช็คเจอก็บวกหมื่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันสามารถจริงๆใบนี้มันถึงบอกว่าไปใส่ deck อื่นก็ได้ ใส่ซูซาโนโอะก็เช็คก็บวกหมื่น van ก็ได้ แต่ว่าให้คุ้มจริงๆก็คือเล่นกับซึคุเพราะว่า เวลาไอเนี่ยเปิดมาปุ๊บมันถือว่าเป็น trigger ถ้ากับว่าเจอไอ้นี่ปุ๊บ counter blast 1บวกคีแล้วก็เช็คเจอคีอีกลูกหนึ่งก็จะบวกหมื่นบวกคีใครก็ได้ แล้วก็แถวหน้าบวกหมื่นนั่นเองนะฮะ เอาจริงๆกวางอ่ะคุณพ่อคิดว่าไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าใส่ไว้ก็ดี พอ deck นี้มีการ soul charge เกรด3ค่อนข้างบ่อยหรือ soul charge ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น กวางเนี่ยมันไม่ได้เอามาเรียง top หรอก มันเอามาบวกพลังทั้งสนามมากกว่าเนาะก็กวาง 12,000 มี protect นะครับ จะลดเหลือ1ใบก็ได้นะ Active Barrier once per turn soul blast เกรด3 2ใบ ทิ้งมือ1ใบ top deck 7ใบ แสดงที่ได้เข้า trigger ไม่เกิน2ใบแล้วแปะ top แล้วก็ทั้งสนามเราบวกหมื่น กวางตอนนี้คุณพ่อว่าเป็นทางเลือกมากๆเลยจะใส่เหลือ1ใบหรือไม่ใส่เลยก็ได้เพราะว่าที่เล่นมากวางก็ไม่ขึ้น คุณพ่อก็เล่นได้สบายๆเพราะว่ามันถ้า chain ถูกมีการ์ดซึคุใน soul 3ใบปุ๊บมันก็เล่นได้สบาย ซึ่งไอ้พวกเนี้ย ใบใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันซับทำให้ขึ้น3ปุ๊บเราสามารถมีซึคุโยมิ3ใบใน soul ได้ง่ายๆนั่นเอง ก็จะเป็นเกรด2ใบใหม่นะฮะสารชัย เทพเจ้า แห่งจันทรา แห่งจันทรากลมฟูโย 9,000 ชีวพันธ์ auto เมื่อเข้าสู่ช่อง van หรือช่อง rear counter blast 1จั่ว1เลือกการ์ดจาก drop 1ใบ สามารถเอาใบนั้นไปแปะบน top deck ได้ เลือก normal unit 1ใบ สามารถเอาใบนั้นไปแปะบน top deck ได้ หรือแต่ว่าถ้าเราเป็น van ถ้า van เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่า สามารถเลือกเอาเข้า soul ได้แทนก็ จั่วและเอาหลุมไปแปะ top ถ้า van เราเป็นเกรด3สามารถเอาเข้า soul ได้ก็เอาหลุมเข้า soul ก็เอาซึคุเข้า soul นั่นแหละซึคุเกรด2ลงมาเสร็จทิ้งไอ้นี่ลงมา blast 1จั่วแล้วเอาซึคุเกรด2ยัด van เราเป็นเกรด3แล้วแล้วก็มี ถ้าเกิดว่าเราจะมีซึคุใน soul 3ใบก็จะได้จั่ว3เรียง top นั่นเองนะฮะ ใส่เต็ม4นะคุณพ่อคิดว่ามันค่อนข้างได้ใช้อ่ะบางคนอาจจะใส่ลดเหลือ3ใบแต่ว่าคุณพ่อคิดว่าใส่4ค่อนข้างจะคุ้มเนาะ แน่นอนว่า deck ซึคุนะฮะจะไม่ใส่ซึคุโยมิก็ไม่ได้เนาะก็ ซึคุโยมิเกรด2เต็ม4นะครับบังคับเนาะ 9,000 ชีวพันธ์ auto van เมื่อ auto van เมื่อเริ่มต้น ride phase ของเราดู top deck 5ใบเอา1ใบขึ้นมือและเอามือ1ใบทิ้งถ้าทิ้งเป็นซึคุโยมิเกรด3สามารถเอาซึคุโยมิเกรด3มา superior ride ได้ อีก skill หนึ่ง auto van rear เอ้ยไม่ใช่ continue van rear ใน turn เล่าไม่ใช่สิ ในการต่อสู้อยู่นี้โจมตี van ถ้าใน soul เรามีอิจิเบียวชิอยู่ ใช่ไหม ไม่ใช่สิใน soul เรามีซึคุโยมิเกรด1บวก 3,000 ก็ตี 12,000 ง่ายๆทั้ง van ทั้งช่อง rear เราเป็นตัวช่วยตีข้ามเส้น force กับ เอ้ยข้ามเส้น protect กับ accel ง่ายๆ2ใบเนี่ยถ้าคุณไปลดกวางก็จะใส่เป็น3ใบหรือไปลดที่เกรด2ก็เพิ่มมาใบหนึ่งได้คุณพ่อใส่เป็นมากะลองไว้กลางๆนะฮะให้ทุกคนได้ดูว่าเป็นอ่ะหาง่ายๆมากะลองนะฮะก็ พันชีวพัน auto rear guard once per turn ถ้า เรามีการดู top deck ใน turn นี้ ใน turn เราตัวมันจะบวก10,000ซึ่งถ้าคุณไม่อยากใส่มากระลองจะมีอีก2ตัวที่คุณพ่อค่อนข้างแนะนำจะใส่ก็คือ ไทเฟิลเป็น แบสซิสซึ่ง skill บนจะไม่ได้ใช้จะไปใช้ skill ล่างแทน auto rear เมื่อโจมตี ถ้าเคยดู top deck จาก turn ถ้าดู top deck เคยดู top deck ใน turn นี้บวกพลัง 5,000 แล้วก็ soul blast เกรด3 1ใบห้าม PG ได้ ก็โอเคนะ หรือจะเป็น promo ใบนี้ก็ได้ ก็จะทำให้เกรด1เราค่อนข้างจะไม่ขาด ซึ่งจะอาจจะไปขาดเกรด2หรือจริงๆ promo ใบนี้ค่อนข้างดีนะ skill บนบอกว่าเมื่อรับ boost van rear ใช่ไหม counter blast 1 top deck 3ใบ1ใบแปะ top ที่เหลือเรียงใต้ ใช่ไหม ไม่ให้1ใบขึ้นมือที่เหลือเรียงบนหรือเรียงใต้ตามใจชอบเลยด้วยซ้ำอีก skill หนึ่งจากบนมือเมื่อเริ่มต้น ride phase ถ้า Vanguard เราเป็นเกรด1หรือต่ำกว่า สามารถทิ้งตัวมัน เปิด top deck 5ใบเอาเกรด2หรือต่ำกว่า1ใบขึ้นมือได้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่ง ทำให้การันตีเลยว่าเราไม่หลุดซึคุเกรด1แน่ๆหรืออาจจะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นแล้วกันว่าจะไม่หลุดซึ่งแนะนำคุณพ่อแนะนำ2ตัวนี้ก็ได้เป็นใครก็ได้3คนนี้ค่อนข้างดี อันจริงๆมี Rectangle อีกใบหนึ่งแต่ว่า Rectangle อ่ะคุณพ่อคิดว่ามันมาถอด soul ซึคุเรา ถ้าแบบบางทีที่แบบตัวเล่นไม่ขึ้นแล้ว soul เรา fix อย่างเงี้ยซื้อไอ้ Rectangle มันจะเล่นยากไง Rectangle Magus เนาะ ใส่ใบใหม่4ใบนะครับสาวเราใช้เทพแห่งกระจกจันทราซาเอะ 8,000 ชูหมื่น auto เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง Vanguard ค้นหาเทพธิดาจันเซียวซึคุโยมิเกรด1จากกอง1ใบ superior ride ก็คือการันตีว่าเป็นซึคุเกรด1อีก4ใบใน deck แล้วก็ skill active rear guard once per turn นะครับ ถ้า Vanguard เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่านำ rear guard เกรด2ของเรา1ใบยัด soul ดู top deck 2ใบ เอาไม่เกิน2ใบแต่ในนั้นแปะ top ที่เหลือเรียงใต้หมายความว่า active เอา rear เตะ rear ของเราเข้า soul เปิด top 2จะเรียง top 2ใบหรือจะเรียงใต้หรือจะเรียง top 1ใต้1ก็ได้ นั่นเองแปลไทยเป็นไทยแล้วเท่านี้นั่นเอง แล้วก็บังคับใส่อีกใบหนึ่งนะครับซึคุโยมิเกรด1นั่นเองใส่เต็ม4เนาะ8,000ชูหมื่น auto Vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase ของเรา ถ้าใน soul เรามีเกี่ยวเทพไอจีเบียวชิอยู่ เปิด top deck 5ใบเอา1ใบขึ้นมือ แล้วก็ทิ้งมือ1ใบ ถ้าทิ้งเป็นซึคุโยมิเกรด2เอามา superior ride ได้นั่นเองก็ หลังจากนั้นถ้าเป็นโครงเก่าไอซึคุเกรด1เนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะเป็นตัว boost หมื่นไอ้ boost 8,000ซึ่งตอนนี้จะมีใบนี้มาช่วยเตะน้องคนนี้เข้า soul แทน และทำให้เช็ค top ได้ และทำให้ soul เรามีเกรดซึคุโยมิ3ตัวใน soul นั่นเอง ง่ายดี แล้วก็ใส่ตัว หงาย dam มานะครับ deck นี้อันจริงๆมันก็ไม่ได้ใช้ dam เยอะแต่ว่าก็ใส่ติดไว้2ใบนั่นเองก็เจมินี่นะฮะ Active ถ้า Vanguard เราเป็นถ้าเรามี damage zone 3ใบหรือมากกว่าเอามันจะ soul แล้วหงาย1 dam แล้วก็แน่นอนนะครับ promo สุดแกร่งของโอราเคิล เป็นคัสตาร์ด 8,000 shield หมื่น auto rear guard once per turn ถ้าเราได้เช็คเจอ trigger unit ตัวมันบวกหมื่นติด once per turn ต่อให้เช็ค2ใบก็บวกแค่หมื่นเดียวนั่นเอง ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่วางสนุกไว้ที่ตูด van ค่อนข้างจะน่ากลัวจากตี 20,000 ครับ เช็คเจอ trigger 2ลูกจะเป็น 40,000 40,000ฝั่งตรงข้ามการ์ดมา 42,000โอละอ่ะให้มา 52,000 เลย การ์ดมา 52,000 แถวหน้าแล้วบวก 10,000 มันจะกลายเป็น 50,000 แล้วคนนี้จะบวกอีก10,000จะกลายเป็น 60,000 นั่นเอง น่ากลัวมาก ถ้ายืนตูด van ได้ฝั่งตรงข้ามคือ PG van ไม่ก็กาดสดสุดใจนั่นเองนะครับ ซึ่ง deck โอราเคิลทิ้งแทงหลังจากที่คุณพ่อบอกว่า หลังจากที่มันมีคีเซนติเนลมาเนี่ย คุณพ่อแทบจะไม่ได้ใส่รอ PG แล้วนะ เพราะฉะนั้นยิ่งซึคุเนี่ย ถ้าเรา chain ติดมันไม่จำเป็นต้องใส่ดอ PG เลยด้วยซ้ำก็เลยใส่เป็นจูเป็นคีทั้งหมด 12 ใบนั่นเอง รวมกับเกรด3อีก 4 ใบ เท่ากับว่ามันจะมีคีทั้งหมด 16 ใบใน turn ใน deck นี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ฮิวใหม่เต็ม 4 เลยนั่นเอง ก็ตามนั้นนะฮะ จัดหนักจัดเต็ม วิธีเล่นของมันก็คือ Oracle ซึคุเดิมที่มีของดีขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองก็จะเป็น เนี่ย ขึ้นหนึ่งตอนนี้ไม่ใช่เจ้านี่ผิดตัว เราจริงๆ เราต้อง ride เป็นซึคุเกรดหนึ่งใช่ไหมแต่เผอิญว่าแบบเราจั่วมามี321แล้วไอ้32แล้วเราไม่อยากจะ แล้วเรามี32แล้วมีน้องคนนี้อยู่ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนแค่ cri หรือ trigger กับกองไปเฉยๆ แล้วเก็บ3กับ2ไว้ เพื่อจะมาซูพิมา ride เป็นใบนี้จั่วหนึ่งแล้วก็กด skill ของน้อง superior ride อีกทีหนึ่งแล้วก็เลิกแล้วก็จบ turn ครับ แล้วก็เริ่ม turn ใหม่ stand and draw จั่วก่อน แล้วก็ skill ซึคุเปิด deck 5ใบ เอาหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเรียงใต้ ก็เอาขึ้นมือหนึ่งใบ ถ้าเอาถ้าแล้วก็ทิ้งมือให้หนึ่งใบด้วย ถ้าทิ้งเป็นซึคุเกรด2คุณก็ superior ride ได้เลย ถ้าเกิดว่า ride ฟรีนั่นเอง แล้วก็ใน soul มีซึคุเกรด1ตีบวก3,000เป็นตี12,000ที่เหลือก็จะอาจจะเอาใครมาลงข้างมาช่วยตีหรือเปล่าก็แล้วแต่คุณแล้วแต่ชอบ อาจจะเป็นเจ้านี่ในกรณีที่แบบใส่มากระลองเหมือนคุณพ่ออาจจะเป็นมากระลองมาช่วยตีก็ได้ง่าย ๆ แล้วก็ตีไปอะไรไป วางสนุกไป turn หน้าก็บวกหมื่นอะไรพวกนี้หรือไม่ตีก็วิ่ง van อย่างเดียวเลยก็ได้ แล้วก็จบ turn ครับ stand and draw แล้วก็เปิด top deck 5ใบครับ ถ้าใน soul เรามีซึคุเกรด1แล้วก็ทิ้งเกรด3ทิ้งมือ1ใบ ถ้าทิ้งเป็นเกรด3ก็ superior ride ตุ้ม Imaginary Gift protect 1 deck นี้นั่น protect 1นะ เพราะพลังค่อนข้างเยอะ อ่ะ skill เป็น active เพราะฉะนั้นเราใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบกด ใน soul เรามีซึคุ2ใบนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรามีอย่างที่คุณพ่อบอกเรามีซึคุเกรด1อยู่บนมือแล้วก็ลงมา แล้วก็เอาน้องเกรด1เนี่ยเตะซึคุเข้าไป เตะปุ๊บ เปิด top deck 2ใบเรียง top คราวนี้มันอาจจะเรียง top มันก็เรียงอาจจะเอาเป็นแค่ normal normal เรียงไปเลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวซึคุจะกด skill จั่วแล้ว ก็กด skill จั่วของซึคุก็ได้ทำให้มีมือมาเป็นตัวเลือกเยอะขึ้นหน่อยก็เอา ถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันได้จั่วก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็เรียง top ไปเลย2ใบเป็น normal normal แล้วเสร็จแล้วก็กด skill counter blast 1จั่ว3ครับ ใน soul มีซึคุ3ใบ จั่ว3เพราะมันไม่ได้บอกว่าขอซึคุชื่อต่างมันขอแค่ซึคุในชื่อ3ใบนั่นเองนะครับ มันชื่อซ้ำกันได้เนาะ แล้วก็จั่วมา3ถ้าจั่ว3เรียง top คุณก็คราวนี้คุณก็เรียงไปเลยสมมติว่าเปิดมาเป็น3กับคีอย่างนี้อ่ะสมมติเป็น3กับคีอย่างนี้คุณก็เรียงให้ครบถ้วน แค่นี้ ที่เหลือคุณก็ไม่ต้องจั่วแล้ว deck นี้ก็ ลงให้ครบเต็มบอร์ด เรียง top ไว้2ใบเป็น2ใบนี้ แล้วก็ ลงการ์ดให้ครบก็ง่ายๆได้อาจจะลงเป็นซึคุ1ใบง่ายๆตี12อีกข้างหนึ่งก็ง่ายๆก็เป็นไอ้นี่ขึ้นมือมาก็ลงมาตีเลยไม่ต้องเก็บไว้ เพราะว่าไม่มี skill อื่นละ เนี่ยแค่เนี้ย ตีบวก 3,000 เนาะ แล้วก็ van วิ่งเลย หรือถ้ามีให้ดีหน่อยก็อย่างที่คุณพ่อบอกว่า ถ้าให้ดีก็คือวางสนุกตูดไว้ โดยเจ้านี่ ถ้ามี2ใบก็ลง2ข้างได้เลย ถ้าไม่เจอ clan เผา clan ยิง clan บาย clan ล็อก ก็สบายสบาย20ครับ แล้วเราเรียง top แล้วไง ปัญหาคือเราเรียง top แล้วไง เช็คครับ damage ไร trigger check เป็นใบนี้จิ้ม van บวก10,000แล้วก็สามารถ counter blast 1counter blast 1ให้ van บวกคีได้ด้วยครับ แล้วก็ critical trigger อันนี้อาจจะให้ข้างก็ได้ แล้วก็ให้ van บวกคีครับ แล้วก็ skill ของคนนี้บอกว่าเมื่อเช็คเจอ trigger ก็บวกอีก10,000แล้วก็ skill ของซึคุโยมิบอกว่าเมื่อเช็คเจอ trigger 2ใบใน turn นี้ แถวหน้าบวกอีก10,000นี่ก็เอาขึ้นมือ จะตีออกที่20 50 van 3คีถ้าเราเรียงเป็นคีคี ถ้าเรียงเป็นคีฮิวหรืออะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นั่นเอง อันนี้จะเป็น32ข้างนี้ก็แรงๆหน่อย จะเป็น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด12 20 30นั่นเอง ก็ เล่นอยู่แค่นี้เอาจริงๆซึคุโยมิก็คือเล่นเหมือนซึคุโยมิเหมือนเดิมก็คือเรียงแล้วก็เรียงใต้ เปิด top แล้วก็เรียงใต้ ซึ่งมันไม่มีถ้าไม่มีไอ้พวกตัวอย่างลิงโจ๊กเกอร์ที่มันถอด soul เราแล้วก็ มี soul เป็นซึคุอยู่แล้ว ก็อาจจะใส่เป็น rectangle ได้ก็จะมีตัวที่ถอดออกได้อย่างตัวเริ่มเนี้ยขึ้น3แล้วตัวเริ่มก็ไม่ต้องใช้แล้ว ก็ถอดทิ้งได้หรือไอ้พวกนี้ก็ได้ ก็ถ้าจะเล่นไอ้เจ้า rectangle จริง ๆ มันก็ได้นะ แต่ว่าคุณพ่อคิดว่ามัน ไม่รู้สิแล้วแต่ชอบละกันเนาะก็จะมี rectangle ที่เล่นได้แล้วก็ 2 ตัวนี้ที่ใส่แทนมักกะลองได้นั่นเองนะฮะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมเลย หรือคุณจะไปเอากวางออกเลยก็ได้ คุณก็ไปใส่แม่ชีเนี่ยเต็ม4แล้วก็ใส่ เกรด2เพิ่มอีกใบหนึ่ง ใส่มักกะลองเพิ่มใส่แม่ชีเพิ่มหรือใส่โปรโมผู้ชายเพิ่มก็แล้วแต่ชอบนั่นเองนะฮะ ก็โอราเคิลก็จะเป็นประมาณนี้เนาะกับสายซึคุนะฮะคุณพ่อคงไม่ได้เอา พวกนี้ไปเล่นกับซูซาโนะเนาะเพราะว่าคุณพ่อคิดว่าซูซาโนะ deck มันค่อนข้างจะ เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ซึ่งสายต่อไปของ โอราเคิลน่ะมันจะเป็นสายแม่มดในบล็อกหน้าเนาะมันจะกลับไปเป็นแม่มดเพราะฉะนั้นแม่มดจะเก่งมากแนะนำว่าถ้าอยากเล่นโอราเคิล V อยู่ก็ไปหาของซับแม่มดเก่าๆมาอย่าง แม่มดเกรด3ตัวรองสีม่วงๆพวกเกรด2ทั้งหลายโปรโมอะไรพวกนี้ลองไปหาดูลองหาเก็บไว้นั่นเองแล้วก็เหมือนเดิมแม่มดก็จะใส่เป็นคี12เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะกับออราเคิลซึคุอัปเดตใหม่ของใหม่นั่นเองนะครับก็ ไปลองจัดลองเล่นดูได้นะฮะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ